สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ายายเพ็ญ พาสวยมาอีกแล้วจ้าวันนี้นะคะยายเพ็ญก็คนเดิมค่ะพูดภาษาโคราชบ้านเองเหมือนเดิม พกความสวยมา แบ่งปันเรื่องความสวย บางทีก็ถูกใจคนบางทีก็ไม่ถูกใจเนาะก็ไม่เป็นไรนะคะก็ลอง แต่ละคลิปไปเรื่อยๆเพื่อจะถูกกับใครจะคนมันต้องมีแหละพี่น้องมันจะต้องถูกกับพี่น้องอิงใครคนไหนคนหนึ่งแหละอันถูกไหมคะถูกหลายค่ะแต่หมายถึงว่าแต่ละคลิปแต่ละ ครีมแต่ละอะไรนะอย่างที่บอกค่ะมันมีหลายตัวเนาะ บริษัททุกอย่างก็ยังมีหลายเลยพี่น้องจ๋าอิงก็ทำมาสูตร DIY สูตรมาผสมแบบง่ายๆแบบ อิงที่มีอยู่แล้วในบ้านถูกไหมคะ วันนี้ยายเพ็ญก็มีอีกสูตรหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋าที่ใครสำหรับเหมาะสำหรับคนที่ ทาแป้งไม่ค่อยติด แล้วอีกอย่างพอทาไปนะมันเหมือนลอยๆถูกไหมคะพี่น้องเหมือนลอยๆยายเพ็ญก็มีเคล็ดลับมาให้ นะคะว่าใช่อะไรที่ทำให้แบบมันติดนึบดีนะติดไปเลยไม่ต้องมาแบบหน้าลอยหน้าเพราะว่าบางคนก็หน้าแห้งเนาะเวลาทาไปแล้วมันจะลอยๆพี่น้อง อันนี้ยายเพ็ญก็มี2อย่างนะคะให้ดูวันนี้ก็ง่ายอีกค่ะ เอาอันดับแรกเองเอาตัวนี้ดีกว่าแป้งอะไรก็ช่างนะคะยายเพ็ญไม่อยากพูดว่าเขา ไม่ดีเขาดีหมดค่ะเพียงแต่ว่าเองน่ะอยากเอามาผสมถูกไหมคะแป้งทุกอย่างดีหมดค่ะพี่น้องจ๋าดีหมดค่ะเพียงแต่ว่าอยากเอามาแทนที่จะเป็นแป้งฝุ่นธรรมดาก็เอามาเป็นแป้ง เอามาเป็นได้เป็นเนื้อครีมยายเพ็ญไม่ขออนุญาตเปิดเผยนี่นะคะอันนี้ก็คือแป้งตลับทั่วไปค่ะที่ว่าเอง อยากจะเอามาผสมกันถูกไหมคะเองก็ขูดขูดเอาเด้อค่ะพี่น้องจ๋ายายเพ็ญขออนุญาตขูดนะ ขูดแป้งก่อนเด้อ คือว่าพูดง่ายๆแป้งบางอย่างที่เองไม่ใช่เนี่ยพี่น้องจ๋าคือทิ้งไว้เฉยๆบางทีอุ้ยไม่ถูกใจทาไปแล้วลอยทาไปแล้วแบบ เขาเรียกอะไรนะทาไปแล้วแบบไม่คืออะไรเงี้ยน่ะพี่น้องพยายามใช้ไอ้พลาสติกเด้อค่ะขูดเด้อค่ะอย่าใช้ ช้อนหรืออะไรก็ได้ช้อนพลาสติกดีที่สุดพี่น้องจ๋า นี่นะคะสมมติว่าอ้าว โทษทีขูดมาได้อย่างนี้เลยนะคะพี่น้องจ๋าขูดแป้งตลับแป้งอะไรเองนี่แหละไม่ว่ายี่ห้ออะไรก็ช่างพี่น้องเองก็เขาก็ดีหมดถูกไหมคะโทษนะคะที่เอามา ทำเป็นประกอบให้ดูเพราะว่ายายเพ็ญคิดว่าพอยายเพ็ญถามไปแล้วยายเพ็ญไม่ถูกคือมันลอยอะนะ แต่เขาดีหมดเพียงแต่ยายเพ็ญเองไม่ถูกกับเขาถูกไหมคะทีนี้เองก็ขูดมาด้วยพลาสติก เอาช้อนขูดด้วยพลาสติกเลยพี่น้องขูดมาได้ประมาณ พูดง่ายๆเอาท่าข้างเดียวเนาะ เอาแค่ครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ตัวต่อไปอะไรรู้ไหมคะพี่น้องจ๋า เนี่ยมันชอบกับหัวกับหางเองอันนี้ถูกไหมคะ เสียว นีเวียค่ะนีเวียนี่ ยกให้เขาเลยค่ะที่เป็นส่วนผสม ยกให้เขาเลยชนะขาดลอยค่ะพี่น้องจ๋าเพราะเขามีสารคามู แล้วก็มีวิตามินซี ทำให้ผิวกระจ่างใส ทำให้ผิวขาวทำให้ผิวเรียบเนียนทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นก็ยกให้เขาพี่น้องจ๋าเพราะว่าต้องใช้สีน้ำเงินนะคะ นีเวียสีน้ำเงินเพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่น้องมันข้นแล้วมัน ตุ๊บดีนะพี่น้อง แทนที่เองจะทาไปแล้วเองก็ได้แบบลอยๆหรืออะไรเงี้ยเองก็ทาแบบเขาเรียกอะไรนะ มันจะได้หนืดเข้าไปในไม่ผิวเลยเหมือนแทนที่เองจะเองไม่ต้องไปซื้ออะไรนะไม่ต้องไปซื้อ ครีมที่มันเป็นแบบว่าสำเร็จรูปมาแล้วที่ว่าเองบางทีเองก็ อุ้ยบางทีมันก็ขัดกับอะไรนะขัดกับผิวเองบางทีเองผิว คล้ำบางทีผิวเอง สว่างโพดอะไรเงี้ยพี่น้องก็ดูเอาว่าใช่มากใช่น้อยนะคะก็คือเอาตัว แป้งตลับอะไรก็ช่างเอามาขูดให้เป็นผงเส้นแล้วมาผสมกับนีเวียนะคะพี่น้องจ๋าอันนี้ใครใช้มากใช้น้อยก็แล้วแต่ส่วนนะคะแต่นี่ยายเพ็ญใช้ครึ่งช้อนใช่ไหมคะยายเพ็ญก็จะใส่แค่ เอาปลาย นะคะพี่น้องจ๋าปลายเด้อปลายช้อนชานะคะ พี่น้องจ๋าถ้าเป็นไปได้เดินขออนุญาต นี่นะคะ แล้วก็ตีคนให้เข้ากันพี่น้อง ตีคนให้เข้ากัน นี่ ตีคนให้เข้ากัน ใครจะเพิ่มใช้จะอะไรก็ได้นะคะพี่น้องจ๋าแต่ต้องให้มันหนืดๆด้วยค่ะ ที่ว่าหนืดนี่ไม่ใช่อะไรนะคะพี่น้องจ๋าความคิดต่างใครต่างมันเด้อที่ว่าผิวยายเพ็ญพูดบอกว่าให้หนืดๆนะ ให้หนืดๆเพราะว่าอะไรรู้ไหมผิวใครผิวมันถ้าคนไหนคิดว่าหนืดนี่ไม่ดีก็ไม่เป็นไรนะคะก็คือยายเพ็ญก็ไม่ใช่เป็นหมอเป็นอะไรเนาะแต่สำหรับยายเพ็ญพูดว่าหนืดนี่ก็คือการที่ผิวเองหนืด ครีมหนืดพอเองนวดนวดไปหลายๆนะหนืดก็คือมันต้องชุ่มถูกไหมคะสังเกตว่ามันก็จะชุ่มถูกไหมคะอันนี้สำหรับความคิดยายเพ็ญนะคะถ้าใครไม่คิดต่างเองก็ไม่ว่ากันเนาะ พี่น้องจ๋าที่นี่มันจะได้เป็นลักษณะ เห็นไหม เป็นลักษณะเหมือนเองไปซื้อไอ้ที่ตลับเขาเซ็ตแล้ว พี่น้องจ๋าเหมือนเซ็ตแล้วที่เองเอามาทาที่แบบกลายเป็นครีมน่ะ แทนที่จะเองเอาเป็นผง มันก็กลายเป็นเนื้อครีมถูกไหมคะพี่น้องจ๋านี่เองมาทากันเลย ถ้าใครอยากใส่มากใส่น้อยก็ไม่ว่ากันเด้อค่ะนี่โทษทีมันก็ไม่ได้สวยนิดหนึ่งเลยพี่น้องแต่ว่ามันก็เอาตรงๆนี่แหละเนาะเนี่ย เอาเองมาทากันเลยนะนี่เด้อ นี่พี่น้อง นี่ อุ้ยโทษทีครับ พี่น้องเห็นไหมมันก็กลายเป็นว่าเป็นครีม เป็นแป้งที่เป็นตลับเองพี่น้องนี่ไอ้ใครจะสูตรอะไรมีฟองน้ำมีอะไรก็เอามาทาด้วยค่ะแต่อันนี้จะเป็นเอาง่ายๆนะคะนี่พี่น้อง กลายเป็นได้แป้งที่แบบว่าแต่งหน้าติดเป็นในตัวเลยเห็นไหมคะง่ายๆเองพี่น้องจ๋านี่ นวลดาพี่น้อง ถ้าใครอยากขาวมาก ก็ใส่ ลดตามส่วนเอานะคะพี่น้องเห็นไหมมันก็จะพองที่นี่ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครีมนีเวียเนี่ยมันทำให้เองผิวขาวหน้าผ่องเร็วเห็นไหมขาวทันทีเห็นไหมคะพี่น้องจ๋านี่แล้วก็ติดดี เห็นไหมคะนี่ เอาให้ดูเลยนี่ มันก็ ถ้าเกิดใครเป็นไปได้ก็ที่ใครไปเรียนมาเขาก็ใช้ฟองน้ำใช่ไหมครับพี่น้องจ๋าที่จุ๊บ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 อะไรอย่างเงี้ยนะแต่อันนี้เองเอามือง่ายๆ ก็น่าจะเป็นเอาเนี่ย เห็นไหมพี่น้องความต่างมีเลยเมื่อกี้นี่ จากยายเพ็ญนาแบบ ยายเพ็ญทาครีมกันแดดอะไรมาแล้วเนาะ ก็เลยลองมานี่เห็นไหมให้เห็นเลยค่ะ นิดเดียวก็พอพี่น้องทำแต่ละครั้งทำนิดเดียวพอ นี่ เพราะว่าส่วนใหญ่น่ะครีมนีเวียน่ะไม่ค่อยมีคน เพ่เนาะไม่ค่อยมีเนาะพี่น้องเห็นไหมมันก็ขาว แล้วก็มันก็หนืดดีพี่น้องเนี่ยแล้วมันก็ชุ่ม เห็นไหม อันนี้อยู่ในกล่องนี่ยายเพ็ญไม่ค่อยเห็นชัดเลยจากกระท่วงไม่ท่วงมันมองไม่ค่อยชัดพี่น้องแต่ว่าให้รู้ว่าโอเคแทนที่เองจะ ทิ้งไว้เฉยๆเนาะพี่น้องเนาะทิ้งไว้เฉยๆก็โดยที่ว่าเองอุ้ยไม่ได้เอามาใช้ไม่ได้มีครีมไป อะไรที่แต่งหน้าเขาเรียกอะไรรองพื้นหรืออะไรทำนองเนี่ยมันเปรียบเสมือน B&B มันเปรียบเสมือน แป้งที่เป็นครีมเรียบร้อยแล้วพี่น้องแค่เอาสองอย่างนี้มาผสมเองใช้ค้อน ช้อนพลาสติกขูดเบาๆพี่น้อง นะคะเนี่ยเห็นไหม หรือใครที่มีช้อนไม้ก็ได้พี่น้องเอาที่มันแบบเบาๆไม่ให้ไปไอ้นั่นไม่ให้แป้งเองแต่ละแป้งเองเสียนะพี่น้อง เพราะว่าบางทีเองก็ปึ๊ดปึ๊ดอย่างนี้บางทีมันไม่ติดเนาะบางคนเขาหนาแบบว่า บางทีมันติดก็จริงอยู่แต่มันลอยอะพี่น้อง เนี่ยใช่ตัวสูตรนี่ไม่ลอยไม่อะไรเลยนี่เห็นไหมคะ ใสดาพี่น้อง หน้าใสหน้าคลิกเลยนี่เห็นไหมหน้าใสเลยเห็นไหมง่ายอีกสูตรหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเห็นไหม เห็นไหมพี่น้องแล้วก็หนืดดีจ้ะนะพี่น้องแล้วใครที่ทา อะไรนะ brush on หรือว่าไอ้นั่นก็ได้เลยนะคะพี่น้องจ๋า ติดดีจ้ะนะ หนืดดีจ้ะพี่น้องหนืด ก็คือมันก็อยู่ได้เนาะความชุ่มของมันมันได้ความชุ่มชื้นนะมันไม่ใช่ว่าได้แค่แป้ง ทาแล้วเนี่ยเห็นไหมพี่น้องมันก็จะชุ่มนี่ดีจ้ะ นะคะพี่น้องบางทีเอ็งซื้อแป้งมาเนาะบางทีแบบขาวโพดเอาบางทีขาวโพดบางทีก็ดำโพดบางไม่ใช่ดำเขาเรียกเข้มโพดนะพี่น้องเองก็เอามาปรับปรุงใส่ตัวนี้เด้อค่ะ ไม่ทิ้งพี่น้องจะแป้งราคาถูกจะแป้งราคาแพงอะไรก็ได้หมดพี่น้องอันนี้จะแป้งอะไรก็ได้พี่น้องเอามาผสมกันเนียนเลยค่ะเนี่ยเห็นไหม กลายเป็นได้ครีมแป้งอะไรนะเหมือนคล้ายๆบีบีครีมคล้ายๆอะไรพวกอย่างนี้นะโดยที่เองไม่ต้องไปซื้อตัวใหม่พี่น้องก็ใช้ตัวที่เองมีอยู่กับบ้านนี่แหละ ยายเพ็ญก็วางไว้นานเด้อนี่นะ ของเขาดีอยู่แล้วค่ะพี่น้องจ๋าบริษัทนี้ดีนะคะคงขอโทษค่ะที่เอามาเป็นประกอบนะคะขอโทษนะคะแต่ว่าหมายถึงว่า เพราะว่าเองเอามา เขาเรียกอะไรเนาะมันจะได้ชุ่มนะเพราะว่ายายเพ็ญไม่ได้ใช้นานเนาะ นะคะดีมากเลยยี่ห้อนี้เขาก็ดีอยู่แล้ว แต่ว่าหมายถึงว่าเอามาประกอบที่แบบว่า ใส่เพื่อให้มันความเหนียวนุ่มถูกไหมคะมันจะได้เหนียวด้วยนุ่มดาพี่น้องนี่เห็นไหม เห็นไหมขาวเลยพี่น้องเห็นเมื่อกี้จากยายเพ็ญหนาแบบไอ้นั่นก็ขาวผ่องเห็นไหม เพราะว่าอะไรตัว นีเวียเนี่ยเขาทำให้ผิวกระจ่างใสอยู่แล้วพี่น้องจ๋ายกให้เขาเลยไอ้เรื่องผสมนู่นผสมนี่นะ มีสารคามู มีวิตามินซีทำให้ผิวกระจ่างใสรวมกับแป้งพี่น้องเอ้ยนี่เห็นไหม งั้นกันนะคะต้องขอขอบคุณนะคะอันนี้ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะพี่น้องจ๋า เล็กๆน้อยๆจากยายเพ็ญพาสวยช่องยายเพ็ญพาสวยถ้าใครอยากทำหรือว่าใครไม่ได้มีไปซื้อไอ้ครีมตัวที่ รองพื้นมาก็ลองใช้ตัวนี้นะคะ ลองไปดูค่ะสูตรเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆจากยายเพ็ญนะคะใครทำไม่ทำก็ไม่เป็นไรใครมีความคิดต่างก็ไม่เป็นไรค่ะ เคารพสิทธิ์เหมือนเดิมค่ะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาดูช่องยายเพ็ญให้ความสำคัญ คำติชมคือคำกำลังใจที่ดีที่สุดค่ะนะคะขอบคุณมากค่ะก็ลองไปทำดูนะคะขอให้มีวันเวลาที่ดีค่ะอุ้ยยายเพ็ญลืมอาทิตย์หน้ายายเพ็ญขอ ทำ3คลิปต่อ1อาทิตย์นะคะจะได้ไม่เบื่อกันวันเว้นวันเอาจันทร์พุธศุกร์กันแล้วกันนะคะประมาณถ้าเป็นเมืองไทยก็ประมาณนี้นะคะประมาณบ่ายโสเมื่อ2 ทุ่มหรือ1ระหว่าง1 ทุ่มถึง3 ทุ่มเด้อแต่ถ้าเกิดยุโรปโซนยุโรปก็ประมาณเนี่ย บ่าย 2บ่าย 3ประมาณเนี่ยจ้ะ นะคะงั้นก็ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ